มิตรภาพไร้พรมแดน เข็มพร เดินไปมองเห็นท้องทุ่งที่เกษตรกรปลูกพืชที่แตกต่างกัน ที่นาบางผืนเขียวขจี บางผืนข้าวออกรวงเหลืองอร่าม บางผืนปลูกข้าวโพดหรือพืชผักอื่นๆ และบางผืนมีการพักฟื้นผืนดินด้วยการปลูกต้นสโหนและผักกาดดอก ดอกดาวกระจาย มองแล้วเพลิดเพลินดี ทุ่งดอกไม้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย เมื่อฉันถามถึงเทคนิคทางด้านการเกษตร พวกเขาก็กระตือรือร้นที่จะบอกเคล็ดลับวิธีการกับฉัน เพราะมีการพัฒนาวิจัย การเกษตรในไต้หวันถือว่าก้าวหน้า ตอนตรุษจีน อาม่าของฉันชอบดูแห่เจ้า ชอบให้ฉันเข็นไปดูงิ้วที่งานวัด ต่อมามีการร้องเพลงเต้นในเครื่องแบบนุ่งน้อยห่มน้อย อาม่าบอกว่าไม่ชอบ ต่อมาจึงไม่ค่อยได้ไปดูอีก บางครั้งมีแห่เทพเจ้า พวกเราก็เข้าไปสักการะ มีเทศกาลงานเจ้าแม่หมาจู่ที่เป๋ยกัง และก็มีอีกมากมายที่ฉันได้เห็นได้เรียนรู้ มิตรภาพไร้พรมแดน就是说我这么从远的地方来，刚来的时候心情非常不好，很想念故乡，想父母啊，想孩子啊。还好我到台湾嘉义那边的人哦，他们都很亲切，让我觉得不会忘记这一段的感情了。
飛閱文學地景，看见新住民文学之美。